โจโฉยังต้องมาคำนับเซ่นไหว้ศพนะครับ
ครับ
ครับ แต่ชีซีนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่กับโจโฉนะอาจารย์มานิตครับ
ครับ
แต่ชีซีก็อยู่อย่างคนตายซาก
ครับ
นะฮะ เอ่อเขาตั้งปณิธานไว้และพูดกับเล่าปีนะครับบอกว่าเขาจะไม่เสนอความคิดใดๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์แก่โจโฉแล้วก็จะไม่เสนอความคิดใดๆที่จะเป็นภัยต่อเล่าปี นะฮะส่วนโจโฉก็บรรลุถึงเป้าหมายที่ทำให้เล่าปีไม่ได้ตัวชีซีแม้ว่าการจะได้ชีซีมาไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรให้แก่โจโฉมากเลยโจโฉก็รู้นะเวลาประชุมเขารู้เลย
ครับ
นะฮะแต่เขาเงียบนะเวลาเทียหยกหรือ ขุนนางที่ใกล้ชิดบอกว่า ทำไมไม่ถามชีซีนะเขาบอกว่าเขาไม่ช่วยฉันจริงหรอก
ครับ
เขาทันฮะอย่างที่อาจารย์มานิตเคยพูดไว้โจโฉเป็นคนทันคนอ่านคนออกหมดเลยนะครับ
ครับ ความจริงตั้งแต่ตอน เมื่อกี้ที่ดูมาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
<coughs> จะเห็นว่าตอนที่น่าสนใจก็คือตอนที่ ชีซีจะจาก แล้วก็บอกชื่อไว้คนหนึ่ง
ครับ
แรกๆนี่เล่าปีเนี่ย หลงชีซีมากเลยก็นึกว่าชีวิตจะสิ้นสลายแล้วเพราะไม่มีชีซีแต่พอได้ชื่อใหม่เนี่ยรู้สึกเล่าปีก็คลายใจไป
ครับ ครับ
แต่ตอนที่มาตัดนี่ที่ผมประทับใจที่สุดที่ตอนที่ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับคือตอนที่แม่ชีซีเห็นชีซีมาตกใจมากเลยบอกมาทำไมอ่ะ ชีซีก็บอกว่า ก็แม่เขียนจดหมายบอกแม่ไม่เคยเขียนจดหมาย อันนี้ก็เอาจดหมายให้ดูแม่ก็ตบเข่าผางเลยนะฮะก็บอกว่า นึกว่าเนี่ยโตขนาดนี้แล้วเป็นปราชญ์ขนาดนี้แล้ว ยังมาโดนเขาหลอกเอาได้เนี่ยช้ำใจมาก และตรงนี้ที่ชัดก็คือเป็นการพิสูจน์ผู้หญิงเก่งนะในสามก๊กอันนี้เป็นเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ว่าแม่ของชีซีเนี่ย
ครับ
คุณธรรมสูงส่งรู้เรื่องโจโฉตลอดด่าโจโฉจนอยากจะให้โจโฉฆ่าแต่โจโจโฉโจโฉก็เกือบไปแล้วน่าจะฆ่านะฮะแต่ว่าเทียหยกบล็อกเอาไว้ก่อนแต่พอมาถึงตอนนี้พิสูจน์ชัดเจนว่าทันทีที่เห็นชีซีนี่ช้ำใจมากเลยนะพูดเสร็จเนี่ยหนีไปเลยและสุดท้ายก็คือไปฆ่าตัวตาย
ครับ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าต้องการรักษาตระกูลว่ามีลูกเป็นปราชญ์ถึงขนาดนี้นึกว่าโตแล้วปล่อยออกจากบ้านไปอยู่ที่ไหนแล้วจะโตแล้วอันนี้เป็นข้อคิดเหมือนกันว่าบางครั้งคนเราที่ว่าเก่งๆทั้งหลายเนี่ยบางทีตายน้ำตื้นเหมือนกัน
ครับ
เพราะอย่างที่อาจารย์พูดตั้งแต่คำแรกเลย
ครับ
แยกไม่ออก ระหว่างความกตัญญูกับความจงรักภักดีต่อแผ่นดิน
ครับ
ซึ่งอันนี้แม่แม่ถือว่าความจงรักภักดีต่อแผ่นดินนั้นสูงกว่าควรจะยอมตายซะมากกว่า
ใช่ครับ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่น
ต่อราชวงศ์ครับ
นะฮะตอนนั้นเขามีอุดมการณ์ที่ชัดเจนนะครับ
ครับ
ทีนี้มีภาพที่น่าสนใจครับอาจารย์มานิตครับ
ครับ
คือยอดปรมาจารย์นะฮะผู้ชาญอโปกสิณอาจารย์สุมาเต็กโชนะครับ
อ๋อสมาเต็กโจ ครับ
ปกติจะอยู่แต่ในหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าสุมาเต็กโชเนี่ยคงจะมีญาณอันเกิดจากสมถกรรมฐานนะครับอยู่ๆโผล่เข้ามาหาเล่าปีเพราะรู้สึกว่ามีสิ่งสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
ปกติสุมาเต็กโชจะไม่ออกมาท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ
ครับ
หวังจะถามข่าวคราวของชีซีพอทราบว่าชีซีนะครับ กลับไปหาแม่ที่ฮูโตแต่ก็ตบเข่าผางเลยนะครับ
ว่าแม่ชีซีตายแน่
บอกว่า ชีซีเสียรู้โจโฉแล้ว
โง่จริงๆ
โง่จริงๆแล้วก็ถ้าไปคราวนี้เนี่ยครับถ้าไปไปที่ฮูโตคราวนี้แม่ของชีซีต้องตายแน่นอน
ต้องตายแล้วก็เป็นจริงดังคาดเลย
ครับ
พอแม่
อันนี้ไม่ใช่เป็นการ หมอดูหรืออะไรนะฮะแต่คาดการณ์นะครับ
คาดการ
คาดการณ์
อ่านใจของแม่
ครับอ่านใจของครับ
เพราะว่าใช้คำว่าเป็นคนที่มีน้ำใจเหี้ยมหาญ
ครับ
นะครับมีคุณธรรมสูงส่งและน้ำใจเหี้ยมหาญ อ่านเลยว่าถ้าชีซีทำอย่างนี้แม่ชีซีต้องฆ่าตัวตายแน่นอน
ครับ
ครับ
และอันนี้นะครับอย่าว่าแต่กวนอูเตียวหุยเล่าปีเลยนะครับ
ครับ
แม้แต่ผมกับท่านผู้ชมนะครับก็คงจะเห็นพ้องกันว่าเนี่ยการที่เราได้คนมีปัญญานะฮะแล้วก็ มีคุณธรรมและวิสัยทัศน์ดีๆมาอยู่ใกล้เราเนี่ยนะอย่างอาจารย์สุมาเทโชเนี่ยนะครับ
ครับ
เปรียบเสมือนหนึ่งมีตะเกียงดวงใหญ่นะครับ
แต่สุมาเทคโจพูดไว้
มา ครับ
ไว้นิดหนึ่งอาจารย์น่าน่าสนใจบอกว่าพอรู้ว่าชีซีให้ชื่อขงเบ้งเนี่ย คือแทนที่จะบอกว่าโอ้โหดีเนี่ยบอกว่าอะไรนะฮะอะไรอาภัพหรือว่า
บอกว่าฮกหลงเนี่ยคราวนี้ได้เจ้านายที่ดีถึงเวลาที่ฮกหลงควรจะได้เจ้านายที่ดีครับแต่น่าเสียดายเหลือเกินนะครับ
ใช่ไหม
ที่เขาเป็นชีวิตเขาเป็นคนอาภัพอันนี้สิครับสามก๊กตอนนี้นะฮะ คนอ่านทั่วโลกอ่านแล้วเนี่ยตีความคำพูดของอาจารย์สุมาเต็กโชว่าเอ๊ะหมายถึงอะไร
สุมาเทคโช ครับ
นะ ถ้าจะให้ถามผมนะฮะผมฟันธงได้เลยนะครับว่าเขาอ่านอนาคตออก
ครับ ครับ
นะฮะ ถ้าเขาอ่านอนาคตออกนะครับว่า
เดือดร้อน
เดือดร้อนแน่คือมีวิบากกรรมแน่ๆเลย
มีวิบากกรรม
ครับอันนี้เป็นเป็น เรื่องที่คนถกเถียงกันมานานเลย
คือถ้ามองในมุมหนึ่งว่าเป็นโชคดีของเล่าปี่
ครับ ครับ
ที่จะได้ขงเบ้งมา
ใช่
แต่ถ้ามองในมุมเป็นทุกขลาภ
ครับ
ของขงเบ้งเพราะจะต้องเดือดร้อนอีกหลายสิบปีเลยฮะ
ครับเพราะอาจารย์สุมาเทคโชรู้แน่เลยนะครับ
รู้ที่มาที่ไป
รู้มาที่มาที่ไปแล้วก็รู้ด้วยนะครับว่า ขงเบ้งนะครับ ออกมาคราวนี้ฮะขงเบ้งจะเหนื่อยมากเลย
ใช่
แล้วก็คงจะไม่ได้กลับไปเป็นชาวนาที่เขาโงลังกังอีกแล้ว
นั่งมีความสุขแต่งกวีดู นะดูน้ำไหลอะไรทั้งหลายเนี่ย
ใช่แต่งกวีแล้วก็ไร่ เขาเรียกอะไรสาสารก
ไอ้สโลกฮะไอ้สโลกฮะสโลก
สโลกสโลกนะครับ
ไอ้สโลกครับ
แล้วก็เป็น กับเพื่อนหลายๆคนที่เป็นปราชญ์ด้วยกัน
อยู่กับเพื่อนไปเที่ยว
ไปเที่ยวแล้วก็
มีความสุข
แต่งเพลงแต่งคำกลอนอะไรต่างๆนะครับ
ครับครับ
ทีนี้ก็มี ในตอนต่อไปนะครับเป็นตอนซึ่ง เรา จะต้องติดตามดูให้ดีนะครับความเพียรของเล่าปี่ในการที่จะไปได้อาจารย์ฮกหลงนะครับหรือขงเบ้ง นะครับมาเป็นกุนซือนะครับเชิญชมได้เลยครับ
ชีซีแย่ไปแล้ว ยังชักม้ากลับมาแนะให้เชิญขงเบ้งออกมาช่วยข้า
อ๋อ
ท่านคิดว่าอย่างไรบ้าง
<laughs> ชีซีจะไปก็ยังไม่ไปเปล่าๆกลับจะลากเอาของเบ้งออกมาด้วยให้ตกระกำลำบากอีกอย่างนั้นแหละ
ทำไมท่านกล่าวเช่นนั้นล่ะ
<laughs> ของเบ้งกับพวกซุยเป๋งโจ๊ะกงหวนเนี่ยแบงคงอวยและชีซีสี่คนนี้เขาเป็นเพื่อนรักกันสี่คนนี่ ปัญญาเขาสูงส่งยิ่งนักเลย แต่ของเบ้งเนี่ยฉลาดรอบรู้กว่าใครๆทั้งนั้น
อืมอืม
เคยพูดเล่นกับคนทั้งสี่ว่า คนทั้งสี่สามารถเป็นคุณนางระดับข้าหลวงได้ด้วย แต่สี่คนกลับถามว่าแล้วตัวของเบ้งเองเล่า เขาหัวเราะไม่ตอบ <laughs> ของเบ้งกลับเปรียบตัวเองเหมือนกับขวัญตงและงักเยซึ่งเป็นปราชญ์ยุคชุนชิวโน่นน่ะ
อืม
เรียนท่านอาจารย์ ข้าผู้น้อยด้อยปัญญา แต่ก็เคยอ่านชุนชิวมาบ้าง ขวัญตงกับงักเยเนี่ยนับเป็นยอดปราชญ์ในยุคชุนชิว ปรีชาเยี่ยมยอด คงเบ่งพเยอยกตัวไปเปรียบเทียบ คงจะโอ้อวดเกินไปแล้ว
<laughs> ตามความเห็นของข้านี่นะ ไม่เพียงเปรียบได้กับสองท่านนั้น แต่ยังเทียบได้กับปราชญ์อีกสองคนอีกด้วยนะ
ฮะ สองคนไหน
<laughs> เจียงไทกงผู้หนุนราชวงศ์จิว และเตียวเหลียงเนี่ยนะ เป็นผู้หนุนราชวงศ์ฮั่น <laughs> เอาละพวกท่านนี่มีงานมีการ ข้าไม่ขอรบกวนละขอลาก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวท่านอาจารย์
อ่ะ
เออ
อ่ะ
ข้าจะไม่ปิดบังละข้ากับน้องสองคนกำลังจะไปคารวะเชิญขงเบ้งมาช่วยเราอยู่พอดี
อืมอืม <laughs> ฮกหลงนั้นแม้จะได้นายดีแต่ก็ไม่ใช่จังหวะ น่าเสียดายน่าเสียดาย
สมเป็นปราชญ์ผู้เร้นกายจริงๆ เป็นปราชญ์ผู้สันโดษนะ
苍天如愿盖哟，陆地四地盘哟，世人黑白分呐，往来峥嵘路。容者自安呐，入者定路路哟，南阳有隐居哟，高面我不足哟。苍天如愿盖哟，陆地自期盼哟。
อืม เนื้อเพลงนี้ วิเคราะห์ชีวิตปรุโปรง ไม่รู้ใครเป็นคนแต่งนะ
峥嵘路，容者自安呐，入者定路路哟。
เออ ขอเรียนถามท่านเมื่อกี้ได้ฟังเพลงพื้นบ้านไพเราะมากเนื้อความซ่อนมันซึ้งไม่ทราบใครเป็นคนแต่งเลย
เอออาจารย์ฮกหลงเป็นคนแต่ง
อ๋อ แล้วบ้านอาจารย์อยู่ที่ไหนกันล่ะ
เออตามทางนี้ไปก็จะถึงโงลังกังกระท่อมในป่าไผ่ตรงเชิงเขา คือบ้านของอาจารย์ฮกหลงหาไม่ยากหรอก
ขอบคุณท่านมาก
ใครเคาะประตู
เออ
เนี่ยเหรอ
อืม
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ อืม
เออ บอกนายท่านว่าฮั่นจอจงกุนยีเซงเต็งเฮาพระเจ้าอาข้าหลวงเล่าปีมาคารวะอาจารย์ฮกหลง
เฮ้ยเฮาเอาอะไรอ่ะข้าจำไม่ได้หรอกชื่อยาวอย่างเงี้ย
เออ ก็บอกว่าเล่าปีมาขอพบก็แล้วกัน
นายข้าออกไปจากบ้านตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ เออ ท่านอาจารย์ไปที่ไหนล่ะ
อืม เอาแน่ไม่ได้หรอกไม่รู้ว่าไปทางไหนอ่ะ
แล้วจะกลับเมื่อไหร่ฮะ
ก็ไม่แน่อีกเหมือนกันบางทีก็สามวันบางทีก็สิบวัน
โอ้เหมือนไม่เต็มใจ พี่ใหญ่เมื่อเขาไม่อยู่พวกเรากลับกันดีกว่า
อืมรออีกสักหน่อยเถอะ
พี่ใหญ่ เด็กก็บอกแล้วว่าวันกลับไม่แน่นอน พวกเราก็กลับไปก่อนดีกว่า แล้วค่อยส่งคนมาดู พอรู้ว่าอาจารย์กลับมา พวกเราค่อยมากันใหม่
อืม
เออเมื่ออาจารย์กลับมาช่วยแจ้งท่านด้วยว่าเล่าปีมาเยี่ยมคำนับ เออ แล้วฝากของกำนันไว้
ข้าจะบอกอาจารย์ให้นะแต่ว่าของฝากข้าไม่รับหรอก
เฮ้ยโธ่ หน้าหักคอนะ
คนผู้นี้รูปลักษณ์ดีคงเป็นอาจารย์ฮกหลง
อีกแล้ว เดี๋ยวเขาไม่พูดด้วย
เรียนถามท่านอาจารย์ฮกหลงใช่ไหม
อ๋อ ข้าน่ะเป็นเพื่อนของขงเบ้งชื่อว่าซุยเป๋งและท่านล่ะ
อ๋อ
ว่าแล้วไง